สวัสดีค่ะ สมใจจึงสุขประเสริฐ อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ เป็นคนที่หลับยากมาก คือทรมานมากอะค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงวัยทองใช่ไหมคะ อายุก็เพิ่มขึ้น ฮอร์โมนมันก็เลยเปลี่ยน กลางคืนอะเวลามันหลับ มันหลับไปได้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ย มันก็ตื่น คือหลับหลับตื่นตื่นเป็นอย่างนี้ค่ะ พอเรานอนกลางคืนไม่พอ กลางวันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าง่วง อยากนอนกลางวัน พอนอนกลางวันมันก็ปวดหัวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันปรับเวลาไม่ได้อะค่ะ เวลานอนไม่หลับนะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่สดชื่นอะมันอารมณ์มันก็หงุดหงิด เวลาใครพูดอะไรมา มันก็รู้สึกว่าเออทำให้เราขวางหูขวางตาไปหมดแล้วค่ะ แต่พอรู้สึกว่าได้มาชงทานไหน่ไน้เนี่ย เราก็หลับลึกหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ คือพอดีว่าลูกๆเขาเล่นโซเชียลอะค่ะ เขาก็ไปเจอไหน่ไน้ตัวนี้ค่ะ เป็นชาชงสมุนไพรจีน รสจับเลี้ยง ทานง่ายค่ะ คือพี่อะจริงๆอะมันชงได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น แต่พี่อะชอบชงแบบดื่มแบบร้อนค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทานแล้วรู้สึกว่าหลับสบายมากค่ะ เพราะว่าแค่ชงดื่มครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าหลับลึกหลับสบายไม่ตกใจตื่นกลางดึกค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าพอนอนเต็มอิ่มใช่ไหมคะ ตื่นมาตอนเช้าเนี่ย อาการปวดหัวก็ไม่มี ทำให้เรารู้สึกว่าสบายตัวมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นเลยค่ะ ดื่มง่ายมากค่ะ ชงดื่มได้ทั้งร้อนและก็เย็น คือดื่มเนี่ยซองแรกเนี่ยรู้เรื่องเลยค่ะว่าเออมันช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย หลับง่ายขึ้น หลับลึกหลับยาว คือไม่ตื่นกลางดึกอะค่ะ คือลูกๆเขาเห็นแบบนี้เออเราไม่ตื่นกลางดึกแล้วเขาก็ดีใจ คืออยากบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในช่วงแบบวัยทองหรือว่าอายุที่มากขึ้น ฮอร์โมนเปลี่ยน อยากให้ลองเปลี่ยนใจมาลองชงดูนะคะ ไหน่ไน้รับรอง หลับสบายหลับลึกถึงเช้าเลยค่ะ